ไหวอยู่ครับไหวอยู่ครับ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่า สนุกมากครับวันนี้สนุกมากงานแบบว่าเหมือนแบบ จัดเลี้ยงอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าก็แบบว่ามีความสุขมากรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยที่แบบได้มีโอกาสมาร้องเพลงมาแบบสร้างสีสันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในงานวันนี้
เป็นอะไรคะที่ป่วยเป็นอะไรนะ
เหมือนมันเจ็บคอเฉยๆครับ
เป็น
เจ็บ
อากาศเปลี่ยนอะไรอย่างงี้
น่าจะใช่แหละครับ
หรือว่าเขาไปเที่ยวมาอะไร
ไม่น่าใช่นะครับเพราะว่ากลับมานานแล้วครับ
เข้าเรื่องเลย
ครับเข้าเรื่องเลย
อย่างวันนี้มันงานการกุศลเนี่ยปกติเราช่วยงานการกุศลบ่อยแค่ไหนอะคะ
จริงๆแล้วก็ทำอยู่เรื่อยๆนะครับเรื่องของงานการกุศลอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในภาษาที่ผมใช้อาจจะเป็นเรื่องของการทำบุญมากกว่าว่าจะทำบุญกับเด็กทำบุญกับ เขาเรียกว่าคนต่างๆอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็น มีงานแบบว่าวิ่งแล้วก็เป็นวิ่งงานกุศลด้วยนะครับก็อนุโมทนาทุกคนด้วยแล้วกันถือว่าเป็นงานที่ดีแล้วก็รณรงค์ให้คนรักษาสุขภาพมากขึ้นด้วยครับ
เรื่องเลยเนาะ
ค่ะ
กับทริปญี่ปุ่นค่ะที่หลายๆคนดราม่าพี่ณเดชน์ยังไม่ได้มีโอกาสพูดถึงเรื่องนี้เลย
ครับ ผมว่า ไม่ต้องอธิบายก็ได้มั้งครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นบ่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับผมว่าหลายๆคนก็คงเข้าใจดีไม่ต้องอธิบายอะไรก็ได้
แล้วจริงๆคือเราทราบไหมคะว่าคุณแม่น้องป่วย
ทราบครับทราบครับทราบ ก็รู้ๆอยู่อะไรประมาณนี้
แต่เหมือนเราคุยกันเข้าใจแล้วก่อนที่จะไปเดินทางแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วพอมีกระแสออกมาได้มีการคุยกับน้องเขาเพิ่มเติมไหมคะ
ก็มีคุยครับมีคุยกันอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้ก็บอกให้เขาได้รู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้แต่ก็ มันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ซ้ำๆอยู่บ่อยๆอะไรเงี้ยครับ
หมายถึงณเดชน์อธิบายว่าเรื่องมีกระแสอย่างนี้เข้ามาให้น้องฟังอย่างนี้เหรอคะ
อธิบายถึงสาเหตุของการโพสต์ด้วยและอธิบายถึงสาเหตุ ประมาณนะครับใช่สาเหตุของการโพสต์ใช่
ซึ่งสาเหตุจริงๆที่โพสต์คืออยากจะชี้แจงให้แฟนๆ
ที่แม่แก้วถึงแบบชี้แจงออกมาแบบนั้นอะไรเงี้ยเพื่ออะไร
ครับผมใช่ครับไม่ได้เพื่ออะไรหรอกครับก็ประมาณว่าอยากจะให้แบบคนที่เขาแบบคิดไม่ดีหรือว่าอะไรเงี้ยครับให้เขาแบบมองอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยหรือว่าคนที่แบบชอบเต้าข่าวหรือว่าคนที่ไม่ประสงค์ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยครับ ก็แบบ อธิบายให้เขารู้อะไรประมาณเนี้ยครับ
พออธิบายไปแล้วทุกฝ่ายก็เข้าใจถูกไหมคะ
ครับใช่ครับ
ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
ไม่มีครับไม่มี
จริงๆหลังจากนี้ถ้าเกิดว่ามีทริปเที่ยวอะไรเงี้ยกลัวจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกไหม
ผมว่า ไม่มันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องไปใส่ใจอะไรละต่อไปนี้ก็ถือว่าจบๆไปแล้วก็คงจะไม่จำเป็นต้องมาแบบ นั่งอธิบายอะไรกันอย่างนี้อีกแล้วครับ
หลายคนมองถึงความสัมพันธ์ของณเดชน์กับยาย่าว่าแบบเฮ้ยจะทะเลาะกันดราม่ากันเลยหรือเปล่า
ถ้าทะเลาะกันคงไม่บอก <laughs> นะฮะถ้าทะเลาะกันคงไม่บอก ผมว่าไม่มีอะไร ครับไม่มีอะไร
ความจริงก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอยู่แล้ว
ไม่มีครับไม่มีคือคุณแม่น้องก็ไปไม่ไหวจริงๆแล้วอากาศที่นู่นค่อนข้างหนาวด้วย นะครับก็เลยยกเลิกกันไปก่อน
พอมีรูปร้านอาหาร
ไม่ได้แบบว่าฉุกละหุกอะไรกันไม่ใช่
พอมีรูปร้านอาหารลมโชยออกมาคนเลยมองว่าเหมือน
พอ เหมือนเป็น
มาแบบตลบข่าวเงี้ยเหรอ
ใช่สยบ
เออ
ไม่หรอกครับคือพี่เอเขาขอคิวไปกินลมโชยประมาณตั้งแต่สิ้นปีแล้วอะไรเงี้ย
ข่าวอะไร
เราก็ไม่ว่างก็มาว่างช่วงเนี่ยพอดีแล้วก็หลังจากนี้ก็คืออาจจะไม่ว่างไปกินให้พี่เออีกแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าอร่อยครับร้านอาหารอร่อยบรรยากาศดีมากๆถ้าใครยังไม่เคยไปก็ไป
ได้มีการอัปเดตสุขภาพของทาง
คุณแม่
คุณแม่น้องยาย่าบ้างหรือยัง
ผมว่าเดี๋ยวให้เป็นเรื่องที่น้องต้องมาอธิบายดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นเรื่องของครอบครัวเขา
แต่ความสัมพันธ์เราก็ยังคุยกันได้ดีปกติเนาะ
ปกติครับปกติ
กับน้องก็ยังโอเคคุยกัน
โอเคไม่มีอะไร
<laughs> ทำงานกันอยู่ปกติเนาะ
ช่วงนี้ไม่ได้เจอกันเลยครับช่วงนี้น้องไปต่างประเทศไปอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ทำงานของเขาใช่
ชินไหมคะมีข่าวแบบอุ้ยทะเลาะหรือนู่นนี่กับnadechยาย่าตลอดเลย
ชินไหมชินครับชินแล้วแล้วก็ตัวส่วนตัวเองผมไม่เคยที่จะไป ใส่ใจอะไรตรงนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวผมเองผมเอาเวลาผมไปทำอย่างอื่นมันจะมีผมใช้เวลาของผมแบบอย่างอื่นมากกว่าที่จะเอาแบบเวลามานั่งแบบเครียดหรือว่ามา worry กับว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นคนข้างนอกจะมองยังไงอะไรเงี้ยถ้าแบบคิดแต่อย่างนี้ผมว่าชีวิตมันอาจจะไม่มีความสุขอะไรเงี้ย
แฟนๆ NY สบายใจได้เนาะ
ครับผม
โอเค
กับอีกหนึ่งเรื่องค่ะเรื่องสัญญาช่องอะไรเงี้ย
สัญญาช่องค่ะ
อ๋อ <coughs> ยังไม่หมดครับแล้วก็ที่พูดไปวันนั้นเนี่ยผมมาจำไม่ได้ว่าสัญญาผมจะหมดเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่า เป็นคนน่ารัก ก็เลยพูดว่าสัญญามันคือสัญญาใจก็คือพูดเหมือนประมาณว่าเราก็ไม่คิดจะไปไหนหรอกครับ ไม่ได้มีแบบว่าอยากจะย้ายค่ายไม่เคยมีอะไรแบบนี้ในหัวสมองมาก่อน แต่ว่าจำไม่ได้เฉยว่าสัญญาตัวเองอ่ะอีกกี่ปีหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับผม
แล้วจริงๆมันเหลือกี่ปีคะ
มันเหลือกี่ปีอะไรยังไงคะ
เนี่ยเดี๋ยวต่อแล้วครับเดี๋ยวต่อแล้ว
ก็คือต่อจากปีนี้
ต่อเลยทันทีแล้วเหรอ
ใช่ใช่
ปีนี้เราก็จะต่อเลย
ใช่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 
แสดงว่าเขาไปคุยกับผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้วเนาะแบบ
อ๋อใช่ใช่ครับใช่ครับแต่ผู้ใหญ่ก็มีตกใจบ้างว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแต่ผมก็บอกว่าไม่มีอะไรผมให้ผมตอบยังไงดีผมก็ต้องตอบในแบบที่มันเป็นกลางแบบเป็นสิ่งที่เราควรจะตอบอ่ะก็คือเราใจเราอยู่ที่เขาอยู่แล้วเราไม่คิดจะไปไหนอยู่แล้วอะไรแบบนี้ครับ
คิดไม่ทันมากตอนนั้นหรือยังไง
ไม่ใช่คิดไม่ทันนะครับก็คือผมไม่รู้ว่าสัญญาจะหมดเมื่อไหร่
เราจำไม่ได้
แล้วมันอาจจะดูแบบเฮ้ยสัญญาตัวเองยังไม่รู้จักเลยอย่างเงี้ย <laughs> อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้จริงๆอะไรเงี้ยคุณแม่เขาดูให้
แล้วตอนนี้ก็เซ็นกับช่อง3ต่อแน่นอนเนาะ
ไม่ไปไหนแน่นอน
ไม่ไปไหน
ไม่ไปไหนหรอกครับไม่ไปไหนหรอกครับอ๋อไปก็ไม่รู้ว่าไปแล้วจะไปทำไมในเมื่อสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันดีอยู่แล้วที่นี่ช่อง3ก็ดูแลนักแสดงศิลปินทุกคนแบบ ยังกับไข่ในหินทุกคนเท่าเทียมกันหมดอะไรเงี้ยดีครับ
โอเคขอบคุณค่ะ